นี่ค่ะมะม่วง เก็บหน้าบ้านนะคะ เก็บ2 วันก็ได้แค่นี้ค่ะ ใส่โตกวางไว้ เก็บ3 ต้นนะคะเนี่ย ต้นหนึ่งก็5-6 ลูก มีมะม่วงน้ำดอกไม้ลูกใหญ่นะคะ ดอกไม้เขียวนะคะ แล้วก็ อันนี้ แถวนี้มะม่วง น้ำดอกไม้บางคานะคะนี่ค่ะ นะคะ แถวนี้ก็อกล่องพิกุลทองนะคะ ปีนี้ออก4 ลูกค่ะ นะคะ4 ลูก อกล่องพิกุลทองปีนี้ได้4 ลูกนะคะเขาไม่ออกค่ะไม่รู้เขาเป็นอะไรนะคะปีนี้ไม่เหมือนปีกันก่อน แล้วก็น้ำดอกไม้นี่ก็ได้ประมาณ6 ลูกค่ะ6 ลูกนะคะแล้วก็ พิกุลไอ้ น้ำดอกไม้บางคานี่นะคะตรงนี้นะคะก็ได้4 ลูกนะคะ3 ต้นนี้นะคะก็ได้แค่นี้ค่ะ10 กว่าลูกนะคะ แก่ จัดแล้วค่ะจะบ่ม ทานกับข้าวเหนียวนะคะใส่โตกไว้นะคะ นี่ค่ะโตกนะคะ นี่ค่ะเดี๋ยวพอสุกจะถ่ายให้ดูนะคะมีมะม่วง3 ชนิดน้ำดอกไม้ เขียวลูกใหญ่ อกล่องพิกุลทองนี่นะคะพ่อเม็ดบุกเลยนะคะแล้วก็นี้ก็ น้ำดอกไม้บางค้านะคะอันนี้นะคะก็พอเม็ดปลูกในกันนะคะ ปีนี้ออก4 ลูก ปีนี้ไม่ค่อยมีมะม่วงทานนะคะไม่รู้เป็นอะไรแต่นี้เห็นที่ยังมันไม่ออกก็ออกช่อใหม่นะคะนี่ค่ะ แค่นี้นะคะ เดี๋ยวสุกจะ รีวิวให้ดูอีกนะคะว่าสุกแล้วจะเป็นยังไง ก็จะได้กินข้าวเหนียวมะม่วงนะคะสวัสดีนะคะจากพระสุขนะคะ